สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลล์ป้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมรถ Toyota Fortuner 3.0V ปี 2012 นะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีนะครับ ของทาง Toyota เลยนะครับ รุ่นยอดนิยมจริงๆเป็นตัวแชมป์นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับนี่ไฟหน้าโปรเทคเตอร์ใสๆเลยนะครับไฟตัดหมอกสวยกริบ กระจังหน้าเหมือนใหม่เลยนะครับ นี่มีกระจกมองมุมด้วยนะครับโอ้โหสวยๆเนาะ ล้อแม็กนะครับลายเดิมนะนี่ ยางใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ผิวพรรณสวยเลยนะฮะโป่งล้อนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะ มือจับประตูโครเมียมนะครับนี่สีสวยนะฮะ ได้สีขาวด้วยเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% เลยนะครับ นี่สวยๆเลย ไฟท้ายสวยใสเลยนะตัว V นะ 3.0V นะครับนี่ ตัว V ครบรอบ 50 ปีของ Toyota นะฮะ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่เป็นเครื่อง 3.0 D4D นะครับ VN Turbo นะฮะ นี่ดูสภาพสวยๆเลยแหลกหลังคาพร้อมนะฮะ มีกันสาดติดให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยๆ ผิวพรรณสวยนะครับกริปนะฮะ ที่เซลล์ป้อมบอกไว้เนาะเรารับประกันทุกคันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไมล์แท้ 100% นะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ กระจกมองมุมอ่ะเดี๋ยวเซลล์ป้อมพาไปชมด้านในนะครับ มาครับชมด้านในกันต่อนะครับ ดูที่แผงประตูนะสวยๆเลยนะครับ นี่น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะครับ เข้าไปดูให้ข้างในเลยนะ คอนโซลสวยๆเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า นี่เบาะหนังไม่มีริ้วรอยการแตกเลยนะฮะ สวยๆเลยมะสวยๆมากนะครับ นี่เดี๋ยวพาชมนะดูพวงมาลัย นะครับไม่มีรอยลอกเลยนะสวยมากนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีจอมีกล้องหลังนะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้นะสวยๆเลยนะฮะ ดูคอนโซลให้นะฮะนี่ ไม่มีริ้วรอยเลยคอนโซลสวยมากนะครับ โอ้โห นะสวยๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะครับ วิธีการขึ้นด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวพร้อมปรับก่อน ดูเบาะ ไม่มีรอยแตกเลยไหม อ๋อตรงนี้เป็นรอยนิดนึงนะครับนิดหน่อยนะครับการใช้งานเนาะ ตรงอื่นไม่มีอะไรนะครับ สวยๆเลย ฝั่งนี้ไม่มีนะครับมีรอยนิดเดียวนะครับ มีแอร์ตอนหลังเย็นฉ่ำเลยรุ่นยอดนิยมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายดูกัน เปิดท้ายสวยๆเลยฮะนี่น็อตเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์ค นะครับ นี่หัวน็อตเดิมหมดนะครับ เรารับประกันทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่แท้ 100% เลยนะฮะ นี่สวยมากนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะสวยๆเลยนะครับ ได้ภายในดำนะฉลองครบรอบ50 ปีนะครับโตโยต้านะครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งคนนั่งนะครับ เบาะสวยกริบนะครับ โอ้โหเหมือนใหม่ไหม ครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องต่อนะครับ ชมห้องเครื่องกันต่อนะครับนี่ มีระบบเบรก ABS นะครับสวยๆเลยนี่น็อต เดิมๆเลยนะดูกันใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีนะครับน้ำมันหยดย้อยไม่มีเลยนะครับ นี่เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1 ปีด้วยนะครับ กระจังหน้าเดิมๆสวยๆเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ ซื้อสดซื้อจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงบ้านท่านเลยนะไม่ต้องกังวลนะครับคุณลูกค้า นี่น็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุป ราคาและรุ่นรถอีกทีนะครับ เซลป้อมสรุปราคาและรุ่นรถอีกทีนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ 3.0V ปี 2012 นะครับ ไมล์ 210,000 กิโลนะครับ รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีนะครับ จัดราคาโปรโมชั่นไปเลยนะครับ 459,000 บาทนะครับ สนใจ กดติดตามทักแชทส่งเบอร์มาได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับขอบพระคุณนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้จะได้มีคนดูเยอะๆเป็นกำลังใจให้เซลป้อมด้วยนะครับขอบคุณครับ